พร้อมที่จะทำเนี่ยมีหลักฐานหรือไม่ ตั้งแต่สมัยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เกี่ยวอุปเสนมหาเถระวัดสะเกตเป็นประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ก็ประสงค์ว่าทำอย่างไรคณะสงฆ์เนี่ยจะปรับตัว ทั้งด้านองค์กรทั้งด้านการศึกษาเนี่ยให้มันทันกับโลกที่มันเปลี่ยนไปทุกวันทุกวัน
ค่ะ
ก็ได้ประดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน แล้วก็มาทำเรียกว่าร่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับใหม่ที่เรียกติดปากในพระสงฆ์ว่าร่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับมหาคณิสร
ค่ะ
เวลานี้ร่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับนี้ไปค้างอยู่ในกฤษฎีกาสำนักงานคณะกฤษฎีกา มหาเถรสมาคมตั้งผู้แทนที่เป็นพระสงฆ์สองรูปไปชี้แจงหลายครั้งแล้วร่างฉบับนี้ยังไม่ออก นี่แปลว่าอะไร แปลว่าพระสงฆ์นั้นเห็นว่าควรจะปฏิรูปตั้งนานแล้ว พูดมาก่อนรัฐบาลนี้ ตั้งแต่ท่านที่ผู้นำทั้งหลายตั้งแต่เป็นพันเอกอยู่นู้นพูดมานานแล้ว
ค่ะ
ถ้าประสงค์ที่จะปฏิรูปจริงๆ อยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ตาม ประธานสภาปฏิรูปก็ตาม ประธานคณะกรรมการก็ตามเนี่ยให้ช่วยไปดูพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับนี้ แล้วเอามาปรึกษาคณะสงฆ์แล้วท่านอยากจะตกแต่งอะไรตอนนี้มันเป็นหน้าที่ของท่านแล้วนี่สนช
ค่ะ
สปชที่ออกกฎหมายอะไรก็ทำกันมา อันนี้เรื่องหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่สอง เรื่องการตรวจสอบ
ขออนุญาตเสริมพระเดชพระคุณ
จำวัน
ค่ะ
ก่อนในประเด็นนี้จะเรื่องของเรื่องของว่าพระสงฆ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าควรจะปฏิรูปหรือไม่ปฏิรูปเนี่ยผมยืนยัน กับพระเดชพระคุณว่าอย่างนี้นะว่า
ค่ะ
คือ คิดว่าน่าจะเป็นสมัยของสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระญาณสังวรโดยซ้ำไปในสมัยนั้นนะ
อืม
ผมจำได้ปี 2544 คือที่ทางคณะสงฆ์ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะมาปฏิรูปในตอนนั้นนะโดยมองเห็นว่าพรบสงฆ์
ค่ะ
2505 เนี่ยเกิดขึ้นในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ แล้วก็ใช้แนวทางเนี้ยปกครองคณะสงฆ์ดำเนินกิจการของคณะสงฆ์
อืม ค่ะ
มาพอสมควรแล้ว
ค่ะ
จึงเห็นว่ามันน่าจะมีการปรับเปลี่ยน รูปแบบการปกครองให้มาไปเป็นสอดคล้องกับรูปแบบการปกครอง ทางบ้านเมืองที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
อืม
จึงได้มีการระดมความคิดเห็นทั้งพระด้วยทั้งฆราวาสด้วยอย่างเป็นจิตจะและลักษณะโดยมอบให้กระทรวงศึกษาธิการ เป็นเจ้าภาพ
ค่ะ ค่ะ
เป้าใหญ่ก็คือว่าจะปฏิรูปโดยการแก้ไขพรบการปกครองคณะสงฆ์
ค่ะ
จึงได้เกิดมหาคณิสรมันจะประกอบด้วยคล้ายคลึงกับพรบปี 2484 ซึ่งจะมีรูปแบบเป็นประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นในสมัยแรกๆที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
อืม อืม
เมื่อร่างเสร็จเรียบร้อยปี 2544 เนี่ย เสร็จเรียบร้อยมันก็ไปตกอยู่ที่ไหนไปค้างอยู่ที่กฤษฎีกาตอนนี้
ค่ะ
ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคณะสงฆ์เองพระสงฆ์เองมหาเถรสมาคมเองเนี่ย รวมทั้งบรรดานักวิชาการที่มีความรู้ด้านพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องพุทธศาสนาเนี่ยเราตื่นตัวมานานและทำเรื่องนี้มานาน
อืม ค่ะ
และก็ไม่เคยปิดกั้นด้วย แต่ว่าที่เรากังวลใจว่ามันควรจะเกิดขึ้นโดยการร่วมกันของทุกภาคส่วน
อืม
ตามที่พระพุทธองค์ได้ฝากพระพุทธศาสนาไว้ ว่าพระธรรมวินัยเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นภาระของใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ พุทธบริษัทหนึ่งก็คือพระสองอุบาสกและสามและอุบาสิกาในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
แต่ณเวลานี้มันมี16ท่านเนี่ย
ค่ะ
16ท่านประมาณสัก15ท่านเนี่ยเป็นฝ่ายที่มีความสุดโต่งทางการเมืองและมีวาระซ่อนเร้นอันนี้ไม่ใช่เป็นการกล่าวหาแต่จากการให้สัมภาษณ์พฤติกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะ
ค่ะ
ที่เราประมวลมาเนี่ย ของการเคลื่อนไหวขออนุญาตได้เอ่ยชื่อบางท่านอย่างท่านอาจารย์เจิมศักดิ์ก็ดีอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ก็ตาม
ค่ะ
หรือแม้แต่บางท่านที่มีชื่ออยู่คุณ อะไรนะเป็นเลขาของ ท่านพุทธอิสระด้วยซ้ำไปที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการคณะนี้
อืม
เราจึงคิดว่า16คนนี้หนึ่งนอกจากไม่มีความรู้เรื่องของพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ทั้งเรื่องของพระธรรมวินัยทั้งเรื่องของกฎหมายสงฆ์แล้วเนี่ย ท่านยังไม่ได้รู้เรื่องอื่นๆที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ถ้าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเฉพาะ16ท่านนี้
อืม
การปฏิรูปรูปร่างหน้าตาของการปฏิรูปของพุทธศาสนามันจะออกมาเป็นอย่างไรเรายังไม่รู้ แต่เรามองเห็นว่าภาพของ องค์กรปกครองสูงสุดก็คือหน้าตาจะคล้ายกับอิสระอ้อน้อยหรือหลวงพ่อพุทธอิสระก็ว่ามันภาพของเรามันออกมาอย่างนั้น
ค่ะ
มันจึงทำให้เราไม่สบายใจ
ค่ะ
ดังนั้นจะเห็นว่าคณะสงฆ์ก็ตามพระสงฆ์ก็ตามพวกเราชาวพุทธทั้งหมดทั้งมวลก็ตามเราเนี่ยพร้อมที่จะปฏิรูป
อืม
และเราเห็นว่าควรจะปฏิรูปนานแล้ว
ค่ะ ถ้าจะถามในมุมมองของอาจารย์เมย์และพระคุณเจ้าเนี่ยนะคะว่าหากจะมีคณะกรรมการที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการปฏิรูป
ครับ
ควรจะประกอบด้วยใครบ้างจึงจะเป็นที่ยอมรับทั้งวงการสงฆ์เองแล้วก็ศาสนิกชนทั้งหลายค่ะ
นี่ไงเรื่องปฏิรูปที่เราพูดถึงเนี่ยมันต้องครอบคลุมทุกภาคส่วน ในคำสั่งของ ท้ายคำสั่งในข้อที่2ของคณะกรรมการปฏิรูปเนี่ยอยากให้ประชาชนมามีส่วนร่วมในการแก้ไข
ค่ะ
กฎหมายสงฆ์แต่ในขณะเดียวกันการเรียกร้องให้คนมามีส่วนร่วมเนี่ยพระสงฆ์เองกลับไม่มีส่วนร่วม
อืม
เพราะฉะนั้นอาตมาจึงเรียกร้อง ไปทางนายกรัฐมนตรีท่านนายกเองท่านก็บอกว่าท่านมีอำนาจเบ็ดเสร็จ ท่านสามารถที่จะสั่งการได้หรือปรึกษากับประธานสภาปฏิรูปได้ว่าตอนนี้พระสงฆ์เห็นแบบนี้แหละเห็นว่าให้ยุบไปก่อนเมื่อยุบไปก่อนแล้วไม่เสียหน้าหรอกแล้วค่อยมาพูดกันว่าองค์ประกอบของคณะกรรมการนี่มันควรจะมาทุกภาคส่วน
ค่ะ ค่ะ
ลูกจ้าง แรงงานเนี่ยเขายังมีไตรภาคีเลย
ค่ะ
ประกอบด้วย3ภาคส่วน แต่เนี่ยมีอันเดียว มีส่วนเดียวมาจากชุดเดียวอย่างที่อาจารย์เมธาพันธ์พูดถึง ต้องเห็นใจพระนะว่าวันนี้เนี่ยพระทั่วประเทศ 300,000 กว่ารูปวัด 40,000 กว่าวัดเนี่ยมีใครที่ไหนไม่รู้ตั้งขึ้นมาแล้วมีวาระมีเงื่อนไขที่จะเข้ามาบริหารจัดการกิจการคณะสงฆ์เนี่ยประกาศอยู่ตลอดเวลาอย่างเปิดเผยด้วยว่าจะเล่นงานคนนู้นจะจัดการเรื่องนี้ เข้ามาเพื่อเขียนกฎหมายสงฆ์ฉบับใหม่เพื่อล้มล้างการปกครองแบบเดิมแล้วก็เริ่มต้นใหม่มีศูนย์มีอะไรอย่างที่อาจารย์เมธาพันธ์พูดถึง
ค่ะ
อาตมาและพระสงฆ์ทั้งประเทศเนี่ยมีส่วนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงไม่ฟังกันเลยล่ะ
อืม
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยอาตมาอยากจะบอกว่าทุกรัฐบาลเนี่ย น้อยนักท่านนายกอาจจะไม่ทราบหรอกเรื่องนี้
ค่ะ
ประธานสภาปฏิรูปทำแต่มันมีผลกระทบต่อรัฐบาลโดยตรง
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่และพระสงฆ์เนี่ยมีความรู้สึกว่าท่านเข้ามา ก้าวก่ายในกิจการคณะสงฆ์อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน
อืม
มันก็จะเข้าไปถึงเรื่องอีกสองเรื่องนะท่านอาจารย์เมธาพันธ์ที่จะมาค้างไว้นี่หนึ่งเรื่องเรื่องที่ถามว่ายินดีเข้าสู่การปฏิรูปไหม
ค่ะ
ข้อที่สองเนี่ยพูดถึงการตรวจสอบ ที่ถามค้างไว้ว่าพระกลัวไหมเรื่องการตรวจสอบ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราไม่ได้กลัวเรื่องการตรวจสอบและยินดีจะตรวจสอบส่วนตัวส่วนบุคคลอะไรก็ทำไป แต่การมองภาพเนี่ยเราทำให้เราเห็นว่าแม้กรรมการทั้ง16ท่านเนี่ยก็เป็นมองเหรียญในด้านเดียว ถามว่าถามดร.เมธาพันธ์ว่าวัด 40,000 กว่าวัดเนี่ยวัดที่ท่านพูดถึงว่ามีฐานะมีคนไปทำบุญมากเนี่ยมันมีสักกี่วัด
ค่ะ
แต่วัดส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอย่างที่พูดถึงวัดในชนบทยังยากจน เด็กจากชนบทที่จบชั้นประถม6มีความยากจนรองเท้าไม่มีใส่ไปโรงเรียน มาบวชเรียนในพุทธศาสนาหวังจะใช้ พระพุทธศาสนาในการพัฒนาตนเองหวังจะใช้พุทธศาสนาในการที่พัฒนาตัวเองเพื่อไปอบรมสั่งสอนคนอื่น
ค่ะ
วันนี้อยู่ตามชนบทมากมาย วัดเหล่านั้นไม่มีเงินแม้แต่จะจ่ายค่าไฟประจำเดือน
ค่ะ
ข้าวภัตตาหารเช้าเพลยังอดมื้อฉันมื้อ
ค่ะ
ไม่พูดถึงแต่ส่วนที่ไม่กี่อย่างเนี่ยจะทำให้เราไม่วิตกได้อย่างไร
ค่ะ
การตรวจสอบยินดีจะตรวจสอบด้วยวิธีไหนอันนี้มองในแง่ศาสนา
ค่ะ
มองในแง่สังคม คุณนิชนันท์มองในแง่สังคม
ค่ะ ค่ะ
เวลาดร.เมธาพันธ์ก็ตามอาตมาก็ตามคณะองค์กรพุทธไปเรียกร้องพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี 40 มาปี 50 ก็เรียกร้อง ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ร่างรัฐธรรมนูญจะบอกตรงกันว่าทุกศาสนาจะต้องมี ศักดิ์มีเสรีภาพเท่าเทียมกันต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกศาสนา
ค่ะ
ไม่บรรจุให้ความเป็นธรรมกับทุกศาสนานะที่มีอยู่ในประเทศไทยนี้ประมาณ6ศาสนาบางศาสนามี
อืม
0.2% เองแต่ให้ความเป็นธรรมเท่ากัน
ค่ะ
แต่วันนี้เวลาจะตรวจสอบเวลาจะทำอะไรต่อมีอะไรเวลาจะเปลี่ยนแปลงองค์กรเขาจากหน้ามือเป็นหลังมือเลือกเฉพาะพุทธศาสนา
อาจจะนำมาซึ่งความคิดเห็นกันก่อนหน้านี้ที่เคยมีความคิดเห็นกันเนี่ยนะคะว่าจะบรรจุว่าประเทศไทยมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติเลยดีไหมอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะก็เลยพุ่งตรงมาที่ พระพุทธศาสนาก่อน
ก็เนี่ยอาตมาบอกว่าเวลาเราเรียกร้องเนี่ย ที่จะเป็นเจ้าของบ้านกลับบอกว่าให้เสมอภาค
ค่ะ
แต่เวลาตรวจสอบเฉพาะเรา
อืม
แต่ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงว่าตีกันไม่ให้มาตรวจสอบนะยินดีแต่มันต้องมีระบบ
ค่ะ
ที่ถูกต้องดีงามและมีสัมมาทิฏฐิอย่าเป็นคนมิจฉาทิฏฐิมา
ค่ะ
แล้วก็ข้อสุดท้ายที่จะพูดในช่วงนี้ก็คือกระบวนการปรองดองของท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ท่านนายกพูดตลอดเวลาว่าเข้ามาชั่วคราวแล้วจะมาปรองดองมาสร้างความสงบสุขและจะคืนความสุขให้คนทั้งประเทศ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยอาตมาจึงเรียกร้องว่าคณะกรรมการที่ 8/2558 เนี่ยทำงานไม่ถึงเดือนนี่มันมีปัญหามากมายคุณเนชนันท์มีปัญหาและสร้างความแตกแยกไม่แตกแยกแต่เพราะบ้านเมืองเท่านั้นนะแตกแยกในวงการสงฆ์ด้วยจะนำไปสู่สังฆเพศซึ่งเป็นการแตกความสามัคคีของหมู่สงฆ์ซึ่งเป็นอนันตริยกรรมเป็นกรรมหนักด้วย
ค่ะ อืม
ท่านนายกท่านจะได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ช่างหนังสือที่อาตมาและคณะดร.เมธาพันธ์พวกเราทุกคนไปยื่นในเช้าวันนี้ก็ตามเนี่ยขอให้ท่านพิจารณาแล้วฟังความคิดเห็นของพระสงฆ์เถิด
นี่นะคะ
เสริมนิดหนึ่งเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยคุณนิชนัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยการตรวจสอบมีการตรวจสอบมาเป็นระยะนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวัดใดก็ตามเนี่ยณเวลานี้ถ้าหากว่าเป็นงบประมาณ
ค่ะ
ทางรัฐบาลจะอนุมัติมาที่สำนักงานพุทธ ที่สำนักงานพุทธก็จะมีหน้าที่ในการที่จะมาพิจารณาว่าควรจะต้อง เอาเงินนี้ไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดใด
ค่ะ
บ้าง ทีนี้ถ้าหากว่าสำนักงานพุทธ เอาเงินไปให้วัดใดวัดนั้นๆก็ต้องได้รับการตรวจสอบในเรื่องนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นต่อมาก็คือว่าที่ท่านพุทธิสระบอกว่าควรจะต้องเข้าไปตรวจสอบมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่ง
อืม ค่ะ
ทีนี้อย่าลืมมหาวิทยาลัยสงฆ์สองแห่งเนี่ยเป็นนิติบุคคลและเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐบาล ก็ได้รับงบจากรัฐบาลฉะนั้นทุกปีก็จะมีสตง.ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้ามาตรวจสอบอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ว่ามีการใช้จ่ายอะไรอย่างไร
ค่ะ
และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า พระคุณเจ้าที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้บริหารครูบาอาจารย์เนี่ย นอกจากท่านได้รับเงินเดือนท่านต้องเสียภาษีด้วยนะปัจจุบันนี่นะ
อืมค่ะ
พระทุกรูปต้องเสียภาษี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเสียภาษีเทียบเท่ากับญาติโยมทั้งหมด
อืม
หมายถึงได้รับการตรวจสอบอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ ที่ คณะกรรมการคณะนี้เปยบอกว่าจะต้องเข้าไปตรวจสอบเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการมีอยู่เนี่ยจึงอาจจะเป็นเหตุให้พระคุณเจ้าออกมาเคลื่อนไหวนักวิชาการออกมาเคลื่อนไหวเพื่อที่จะต่อต้านไม่เห็นด้วยหรือเปล่าไม่ใช่เลย
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่ายินดีอย่างยิ่งแต่ว่าจะต้องไม่มีวาระซ่อนเร้น
ค่ะ อันนี้คือประการสำคัญนะคะ
จะต้องไม่มีการเข้าไปตรวจสอบเพื่อที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะไปมีส่วนได้เสีย
ค่ะ
ในทรัพย์สินของวัดและของเจ้าอาวาส ของพระรูปใดอันนี้คือสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วในเบรกนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิรูปวงการสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบวงการสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะทั้ง แขกรับเชิญในวันนี้ของเราเองเนี่ยนะคะพระคุณเจ้าเองอาจารย์เมย์เองแล้วก็พระสงฆ์ทั่วประเทศเป็นส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะคะพร้อมที่จะเข้าสู่การปฏิรูปพร้อมที่จะเข้าสู่การตรวจสอบแต่ประการสำคัญคือผู้ที่จะมาทำหน้าที่ในการตรวจสอบผู้ที่จะมาทำหน้าที่ในการปฏิรูปมีที่มาอย่างไรมีสัมมาทิฏฐิหรือไม่และประการสำคัญสิ่งที่ปรากฏชัดทั้งก่อนหน้านี้แล้วก็ในปัจจุบันค่ะก็คือแนวความคิดที่สุดโต่งของกลุ่มที่จะเข้ามาดำเนินการในกระบวนการต่างๆเหล่านี้นั่นเองในห้วงเวลานี้จะได้ยินคำของการปฏิรูปพระพุทธศาสนามาพร้อมๆกับการดำเนินการเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายเกี่ยวข้องกันอย่างไรหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาสนทนากันต่อช่วงนี้พักก่อนสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการฟังความรอบด้านนะคะวันนี้เราฟังความกันในหัวข้อปฏิรูปพระพุทธศาสนาก้าวไปข้างหน้าหรือไล่ล่าล้างแค้นค่ะวันนี้ก็สนทนากับพระคุณเจ้านะคะพระเมธีธรรมจารย์แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเมธาพันธ์โพธิธีรโรจน์นั่นเองค่ะในห้วงเวลาของการที่หยิบยกเรื่องการปฏิรูปพระพุทธศาสนาขึ้นมาด้วยเนี่ยนะคะพระคุณเจ้าแล้วก็อาจารย์เมย์นะคะ ก็ปรากฏว่ามีการดำเนินการกับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซึ่งเรื่องนี้เนี่ยดูจะยืดเยื้อยาวนานมามากแล้วมีการอ้างพระลิขิตนะคะของสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็มีมติของมส.กันออกมาก่อนหน้านี้เนี่ย ดูเหมือนว่ามติมส.จะบอกว่า พระธรรมชโยไม่ปาราชิกแต่ล่าสุดค่ะรู้สึกว่าจะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติกลับออกมาบอกว่ายังไม่ได้มีมติสรุปว่าจะปาราชิกหรือไม่อย่างไรเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะในห้วงเวลาของการดำเนินการประเด็นนี้ค่ะ
เอาเรื่องของมติก่อนดีกว่าที่พูดได้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าโดยหลักกฎหมายเนี่ยมหาเถรสมาคมเนี่ยท่านมีอำนาจตามพระธรรมวินัย
ค่ะ
และอำนาจตาม พระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ 2505 แก้ไข 35 เนี่ยในการที่จะออกกฎออกระเบียบออกคำสั่งออกมติใดๆก็ได้ แต่การออกคำสั่งออกกฎออกระเบียบออกมติเนี่ยจะต้องเป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ